อ่า สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาออกร้านมือสองกัน นี่ ตลาดวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาดูวิถีคนไทยในสเปนนะคะ แม่บ้านสเปน เรามีอาชีพเสริมค่ะ นั่นก็คืออาชีพเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดจ้า อ่า ตรงนี้เป็นตลาดเปิดท้ายขายของนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าเปิดท้ายขายของนะคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า car boot sale นะคะ นี่ เราก็แค่ขับรถมาจอดแล้วเราก็จัดเรียงของนี่นะคะ วันนี้ร้านเรานะคะ นี่เห็นไหมคนไทยในสเปนหน้าคุ้นมากคนนี้นะคะ มาช่องนี้ต้องเจอหน้าคนนี้ อ่า <laughs> วันนี้นะคะเรามี
ถ้าถ้าไม่เจอไม่ใช่
ใช่ อันนี้เขาเป็น signature ของช่องพลอยวาไรตี้นะคะ
รุ่นบุกเบิกบอกด้วยรุ่นบุกเบิก
นี่ อ่า คือนางแบบแม่ค้า เอ้ย นางแบบสวนมะเขือพวง <laughs> อ่ะ เห็นไหม ลูกค้ามาแล้วทุกคน นี่ เห็นไหม ลูกค้าเรียงกันเข้ามาเลยนะคะ รอ <laughs> นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เราก็จะมีเสื้อ เสื้อกันหนาว เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อ เสื้อที่คนกำลังมองหานะคะ นี่ก็คือเสื้อ เสื้อกันหนาว นี่นะคะ ก็เป็น เป็นของที่ อ่า มือสองนะคะ ที่เรา ที่เราไม่ใช้นะคะ มือหนึ่งก็มีนะคะ แล้วก็นี่ของใช้ ของใช้ก็เอามาขายถูกๆ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นตะกร้าใส่ของ เห็นไหม เราก็มาที่ถักดอกมงดอกไม้ประดับเพื่ออัพราคาใช่ไหม นี่นะคะ เห็นไหม วันนี้อันนี้มีกระเป๋า อ่า กระเป๋าแฟชั่น กระเป๋าผู้หญิงผู้ชาย ถุงมือ นี่นะคะ ถุงมือ แล้วก็ <coughs> หนึ่งหนึ่ง หนึ่งยูโร อ่า แล้วก็มีของเล่นเด็กเห็นไหม เนี่ย บาง เราไม่รู้หรอกว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ก็มาวางวางไว้เผื่อเขา เผื่อเขาอยากได้นะคะ ก็นี่ แล้วก็มี นี่ มีธงชาติไทยอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราขาย เราขายกะหรี่ปั๊บด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็ทำกะหรี่ปั๊บ แล้วก็มีทำซาโมซ่ามาขายที่นี่ มีน้องช้างรอต้อนรับอยู่ แล้วก็รองเท้าค่ะ นี่ นี่รองเท้านะคะ ก็เป็นรองเท้าที่ ที่เป็นของใช้ของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็ แล้วก็มีเสื้อ นี่นะคะ ก็เสื้อพี่นี่แหละนะคะ ตัวละห้าสิบเซนต์เอามาขายถูกๆ นี่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ คนนี่ <laughs> ต้นไม้ก็มีนะคะ เราก็เอามาไว้บริการเผื่อใครที่ต้องการต้นไม้นะคะ แล้วก็ส่วนร้านอื่นๆนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ นี่เจ้านี้ของก็เยอะเหมือนกัน นะคะ ตลาดนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เช้านะคะ ก็ประมาณแปดโมงพี่มา มาจอดก็คือแปดโมงประมาณแปดโมงสิบห้านะคะ ก็ วันนี้ไม่ค่อยมีรถเยอะนะคะ แต่ทุกวันเนี่ยอ่ะแต่ทุกแต่อาทิตย์ที่แล้วอะรถเยอะมากนะคะ นี่ นะคะ พี่ก็จะมีลูกค้าประจำที่ส่วนใหญ่เป็นคนอังกฤษนะคะ ลูกค้าที่จะประจำสำหรับกะหรี่ปั๊บนะคะอ่ะเดี๋ยวแวะให้ทุกคนมาดูกะหรี่ปั๊บของเราก่อนอืม
Ah, ya, ya, ya.
นี่ แบบนี้ นี่นะคะ ขายสองตัวสามยูโร
¿Qué vale?
เออเท่าไหร่นะตัวเองเออ
ตัวเองจะเอายี่สิบเอาสิบห้าก็พอ
Mira,
อืมนะคะ นี่ แดดแรงมากนะคะ แดดดีมาก นี่นะคะ เห็นไหม ของมีทุกอย่างอ่านี่ มีถังสำหรับ รถมอเตอร์โฮมด้วย ถัง ถังห้องน้ำ นี่ นี่นะ ก็ประมาณนี้ เห็นไหม อืม มีตุ๊กตาเด็กด้วย มีซีดี มีเสื้อผ้า มีโอ้ สารพัดค่ะ ทุกคน ก็เป็นตลาดที่ยอดนิยม ค่อนข้างยอดนิยมเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูแค่นี้นะคะ นี่คือวิถี แม่บ้านสเปนนะคะ คนไทยในสเปนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายค่ะ
Sí.